เนี่ยพี่เขาฝากเค้กมาให้ครับ
อะไร ใครฝากเค้กขี้
ผมว่าไม่รู้ครับแต่เขาฝากเค้กมาให้ผมก็เอามาส่งก็แค่นั้นเองพี่
โอ้ยไม่เอาเอาไปไหนก็ไปกูไม่เอาอ่ะ
เขาเสียตังค์แล้วพี่ไม่เอาเดี๋ยวผมวางไว้อย่างนี้ครับ
เอามึงวางไว้ทำไม กูบอกกูไม่เอา
ก็เขาเสียตังค์ส่งแล้วอ่ะพี่ เขาเสียค่าส่งเขาเสียค่าเค้กไปแล้ว
มึงเอากลับไปกูไม่เอา ไอ้ที่ ใครส่งเนี่ยฮะผู้หญิงผู้ชาย
พี่เป็นอะไร ผู้หญิง
ผู้หญิงอ่ะแม่กูใช่ไหมเนี่ย
เป็นไรพี่มีอะไร
ขอเงินแม่กูไปขอเงินแม่เมื่อวานขอยืมนิดๆหน่อยๆไม่กี่พันไม่ให้ เสือกส่งเค้กบ้าๆบอๆมาให้
แล้ววันเกิดพี่เหรอวันนี้วันเกิดพี่เหรอ
อะ
วันเกิดพี่พี่ก็พูดดีๆ
เอาก็แล้วไงอ่ะก็วันเกิดกูอ่ะแล้วก็แล้วไงแล้วมึงเสือกอะไรด้วย
มันเป็นมันจะดีกับตัวพี่เองเข้าใจไหม ผมไม่ได้อยากจะผมแนะนำพี่ผมหวังดี
เอาก็แล้วไง
ผมเห็นเป็นวันเกิดพี่แทนที่พูดดีๆอะไรพี่ได้เจออะไรดีๆ
อ่ะก็กูอยากได้เงิน อ่ะกูอยากได้เงินจะเจออะไรดีๆมึงก็อยากได้เงินก็ให้มึงบอกให้แม่กูเอาเงินมาให้กูฟรีไอ้เหี้ย
พี่ก็ต้องไปคุยกับแม่พี่ไงผมไม่เกี่ยว
กูคุยแล้วมึงเคยเจอไหมแบบว่าไอ้กำเนิดกูให้คลอดกูมาแล้วแบบมันก็ควรจะเลี้ยงดูกูให้สุดๆเปล่าวะ เดินกลับบ้านไปแบบเดือดร้อนขอเงินนิดๆหน่อยๆอ่ะก็โตแล้วแล้วไงอ้าวคนมันเดือดร้อนไม่เคยเดือดร้อนเหรอ
แต่พี่โตแล้วอ่ะพี่ ไม่พี่โตแล้วพี่ก็ต้องหาเงินหาอะไรเองดิ ผมมันเลิกขอเงินแม่ตั้งแต่ม .6 แล้วพี่ผมต้องมานั่งขับรถงงๆๆอย่างนี้
เอาแล้วไงอ่ะ ไอ้ ถูกหัว
ไม่ผมไม่ได้ดูถูกทุกวันนี้ผมยังอยู่บ้านเช่าห้องเช่าอยู่เลยพี่มีบ้านพี่มีอะไร
เอาก็มีแล้วไงแล้วมึงไม่เคยเดือดร้อนเหรอบางทีบางทีช็อตอ่ะเออ
ผมก็เดือดร้อนทุกคนนะพี่มันเดือดร้อนทุกคนแหละ
เอาก็มึงลองแลกแม่กับกูไหมไอ้
แต่คือ เอาผมเข้าใจ ผมจะไปแลกแม่กับพี่ได้
แม่
พี่ไปด่าแม่งั้นได้ไง
เอาก็แม่กูอ่ะกูจะด่ามันเป็นสิทธิ์ของกูปะวะ
พี่ก็พูดกับเขาดีๆวันเกิดเขาอะไรเขาอยากอวยพรพี่อะไรนี่ผมอยากมาเขาฝากผมมาร้องเพลงให้พี่ด้วยเนี่ย
ฮะ อยากอวยพรกูอยากได้เงิน เอากูไม่อยากฟังเพลงกูไม่อยากได้เค้กกูอยากได้เงินเงินนะเงินกูเดือดร้อนกูอยากได้เงิน
ผมรู้แต่อันนี้พี่ต้องไปคุยกับเขาไม่ได้คุยกับผมผมไม่เกี่ยว
กูคุยแล้ว
ผมไม่เกี่ยวไง
เอาไม่เกี่ยวมึงก็เอาเค้กกลับไปกูไม่อยากได้
อ่ะงั้นเอา กลับนะ
เออเอากลับไปเลย
แล้วพี่ก็พูดกับแม่ดี
โง่ๆไอ้เหี้ยเง่าเอาแม่กูกูจะพูดยังไงก็ได้เป็นเรื่องของกูมึงไม่ต้องเสือกมึงเอาเพลงของมึงกลับไปไปกูไม่ได้อยากได้กูไม่อยากกินเพลงกูก็ไม่อยากฟัง
ๆก็ได้ก็เดี๋ยวผมเอากลับแล้วพี่ก็พูดหัดพูดจาคนอื่นดีๆซะบ้าง
ไม่ต้องมาร้อง เอาทำไมกูต้องพูดจาดีๆ
นะ เกิดตัวเองแท้ๆ
ก็วันเกิดกูไงวันเกิดกูกูไม่มีสิทธิ์ด่าใครไงบ้านก็บ้านของกู
คือทำไมชีวิตนี้เครียดอยู่คนเดียวแม่งกูด่าใครก็ได้อย่างนี้เหรอพี่คิดแค่นี้เหรอ
เออกูจะด่ามึงหรือกูจะด่าแม่ตัวกูเองทำไมกูผิดเหรออ่ะมันผิดกฎหมายเหรอ
วันๆน่ะ หมายหรอกพี่แต่แม่งไม่รู้อ่ะผมว่าพี่โตแล้วพี่คิดได้อ่ะ
แม่กู เอาก็กูโตแล้วก็นี่ไงความคิดกูไงมีปัญหามีปัญหามีปัญหามากเหรอ
จริง
ฮะ เอาแล้วบ้านกูไป
ไม่ใช่ ดีๆไหม
แล้วไง
ก็แค่แนะนำกูหวังดี
ไฟหัวออกจากบ้านกูเลยมึงเอาเค้กไป ไปเลย ฮะ ได้ไหม ไอ้สัส
ฮะ
หัว
อะฮะ มึงทำกูก่อนนะ